ตอนต้มเส้นผมพูดไปหลายครั้งนะ
อันนี้ไม่ต้องมาโยนนะ
ไม่ต้องเออไม่ไม่ต้องถามว่ากี่นาทีนะครับ เพราะว่าในซองอ่ะมันจะบอกเราตลอดแล้วแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้บอกไว้เผื่อไว้ แล้วก็อย่าหักเส้นขอร้องเลยนะ รับไม่ได้อ่ะ หักอย่างเงี้ย
เออใช่จริง
ใจสลายอ่ะ ตอนเห็นคนแบบหักเส้นพาสต้าอย่างเงี้ยแล้วปล่อยลงไปอะคิดในใจแบบ Hello darkness my old friend
ทำไมไอเร็วกว่าอีก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับ ต้อนรับสู่รายการ Homemade Story นะคะ คลิปนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เราใส่ชุดเดิมเพราะว่าเราได้ถ่ายกันสองคลิปเนาะ
เพราะเราไม่ได้อาบน้ำครับ
เราไม่ได้อาบน้ำเราค้างนี่ โอเคค่อย
เราแค่ประหยัดประหยัดประหยัด
วันนี้เนี่ยสองคนเนี้ยอยากมาที่บ้านโดยมาก เพราะว่าเขาได้ข่าวว่าเราจะทำทำอะไร
วองโกเล่
วงโกเร
Vongole spaghetti vongole นะคะ
วองโกเล่
วันนี้จะมาทำให้ดูแล้วก็จะทำแบบ portion ใหญ่มาก เพราะวันนี้มากันหลายคนจะได้กินกันแบบอร่อยเลยนะคะ
วงโกเรภาษาไทยคืออะไรครับ
หอยลาย
สปาเกตตี้หอยลาย
ใช่ พอพอพูดภาษาไทยมันก็มันไม่ได้ดูอลังเท่าไหร่นะสปาเกตตี้หอยลาย
สปาเกตตี้หอยลายมันจะฟังดูแบบ จริงๆ มันก็ฟังดูน่ากินนะ
ธรรมดาเนาะ
แต่ภาษาอิตาลีอ่ะของมันจะฟังมันจะฟังดูน่ากินมากไง
vongole
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะชื่อมันเท่
สปาเกตใช่ป่ะอะไร
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังหนึ่งเรื่องนะ
ก็
ว่า
อ่าเล่า
สมัยก่อนอ่ะฟานขับมอเตอร์ไซค์ฮะดูคาตี้อ่ะ
เออ อืมอืม
แล้วที่ร้านซ่อมดูคาตี้แล้วว่าคนเนี่ยเขาชอบถามว่าเนี่ยเครื่องมันเท่มากเลย Testa Stretta แปลว่าอะไรอะฟานแปลว่าอะไรอ๋อมันแปลว่าหัวแคบ
อ่ะ
จริง เพราะว่าเพราะว่าแคมหรือว่าอะไรสักอย่างของของรถอ่ะมันแคบอ่ะเหมือนช่องวาล์วมันแคบ มันเลยเรียกว่า
แคบ
Testa Stretta
เล็ก เล็ก
Testa แปลว่าหัว Stretta แปลว่าเหมือนแบบแคบเข้าไปอ่ะ
แคบ หมายแคบลง
มันก็เลยแบบเป็นเออ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นแบบ หัวแคบ เออชื่ออิตาลีเท่มาก แล้วก็แบบ
อ๋อ
Ferrari Testarossa ชื่อมันเท่ใช่แปลว่าหัวแดง
อ๋ออ๋อกับพูดถึงคำอิตาเลียนและความหมายอ่ะ คือไม่รู้ฟังเคยบอกในรายการเปล่าว่าแบบนามสกุลเราอ่ะ มันแปลว่าอะไร มันดูมันดูอะไรว่า
อ๋อ เออ
ซาลามอนเน่
ซาลาโมเน่นามสกุลอิตาลีผมคือซาลาโมเน่นะ
ไม่ใช่ซามาโลน
ความหมายคืออะไรรู้ป่ะ คือมันมีความหมายแบบจริงนะ คือแปลว่ามาจาก King Solomon อ่ะของคนยิวตอนนั้นอ่ะ
อืม
แต่เราไม่ใช่คนยิวนะ แต่คือนามสกุลคงมาจากตอนนั้นอ่ะ
อ่าใช่ตั้งแต่สมัยนั้น
หนึ่งในครั้งหนึ่งในกาลเวลานานมาแล้ว
ในอดีต
เราอาจจะเริ่มต้นจากนั่นแหละ King Solomon นั่นแหละแต่ที่ตลกคือที่อิตาลีอ่ะเคยกินซาลามี่ไหมซาลามี่ก็คือไส้กรอกอิตาลีใช่ไหมไซส์ประมาณเท่านี้
เอ อ เออ
แล้วที่อิตาลีอะไรเล็กอะไรใหญ่เขาจะเรียกมิอีโนกับโอเน่ก็คือพาเนโตเน่ที่
อ่า ก็คือขนมปังใหญ
ขนมปังใหญ่
่
ซาลามี่ซาลามิโนก็คือ
ซาลามินี่
ไอ
เอ่อซาลามิโนซาลามินี่ก็คือจะอันเล็กๆ
ตัวชิ้นเล็ก
ถ้าใหญ่อ่ะก็คือซาลาโมเน่ก็คือแปลว่า
โอ้เนี่ย ไส้กรอกใหญ่
ไส้กรอกใหญ่มากอ่ะ
คือมันแบบมันดีสำหรับฟานคนเดียวนะคะ เพราะถ้าแอนไปบอกว่าเฮ้ยแบบนามสกุลเราความหมายมันคือ
อ๋
ไส้กรอกใหญ่มันไม่
เออ
อไส้กรอกชิ้นใหญ่
ได้ช่วยอะไรเรานะ
แบบเนี่ยกูเนี่ยซาลาโมเน่นะเว้ยไส้กรอกใหญ่
เออ เออ เออใช่
อาฟองซาลามิโน่อ่ะ
ไอ้ยน่าจะโดน
ทำกับข้าวกันดีกว่า
โอเค
ไปไปไปเราเข้าครัวกันนะคะ ไป เฮ้ย รู้ไหมว่านี้เราจะทำอะไร
พาสต้า
พาสต้าอะไรคะพาสต้า vongole หนูทำท่าอิตาเลียนสิ spaghetti vongole
Spaghetti one.
เขียนไหม
ไม่ใช่ อันนี้มันไทยมากเลย โอเค just gonna leave that there.
Cheese ring! Who wants to see a cheese ring?
มันจะไม่มีใครใส่ชีสเธอแล้วเนี่ย มือล้างหรือเปล่า
No.
โอเค
No no ด้วยนะ
ใส่เนยหน่อยนะคะ
โอเค
เนยอ่ะเป็นเราเองบางคนก็อาจจะแค่ใส่แบบ olive oil เฉยๆ แต่ว่าเป็นคนชอบใส่ olive oil กับเนยด้วยอ่ะ
อืม
แอนเดียทำเมนูนี้อร่อยมากเลยนะ
อืม
ปกติเมนูนี้เป็นเมนูเดียวเลยนะไม่ไม่เมนูเดียวหรอก
Cheese I
เมนูที่ผมไม่เคยทำสักครั้งในชีวิต
เดียวที่ไทย ตอนเด็กฟานชอบหรือเปล่าหรือไม่ชอบอ่ะ
ฟานไม่ชอบกินหอยลายฟานกินหอยลายได้แค่สองเมนูนะ vongole คือหนึ่งละแล้วก็ของไทยผัดที่มันเผ็ดๆอ่ะ
ผัดพริกเผา
เออนั่นน่ะอร่อย กินกับข้าวอร่อย
อ่าอ่า
ที่มีหัวหอมใช่ป่ะ
มาก
ถูกถูก
เออไอก็ชอบมัน
แต่แอนเดียทำเมนูนี้อร่อยมากผมรับประกันไม่เคยกินเลยแต่รู้เลยว่าอร่อยใช่ป่ะฟานเคยกินเมนฟานเคยกินที่แอนเดียทำมาไม่เคยฮะ
ต้องอร่อยนะจ๊ะ
You never made this for me right
เคยเพราะป๊าป๊าทำ
ใช่แต่ผมเชื่อเลยว่าอันเนี้ยแอนเดียทำอร่อยเพราะว่ามันเป็น เมนูที่แอนเดีย
Can you pass me the
ชอบมากแอนเดียกับหนุ่ยชอบกินอันเนี้ยตอนเด็ก
Yeah, Smirnoff.
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว แล้วก็ไวน์ เคล็ดลับคือใส่ไวน์เยอะๆ
ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ไวน์แล้วงงว่าจะใช้ไวน์อะไรแค่ไม่ต้องสนใจอะไรมากซื้อ cooking wine ธรรมดามาเลย
อืม
มันจะมีอ่ะไวน์ทำกับข้าวอ่ะมันจะถูกหน่อยแล้วก็ขวดใหญ่ด้วยไม่ต้องซื้อแพงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้สนใจแอลกอฮอล์เลยมันระเหยหมดอะ
อืม
ใช่ มันจะอันอันนี้อาจจะทิ้งแค่กลิ่นนิดเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วเราเอาเพื่อที่มันได้แบบ กลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึงแค่นั้นเอง
ใช่
เออแล้วรสชาติมันอร่อยนะมันมันจะแบบเพิ่มรสชาติให้
ถูก มันจะทำให้มันจะทำให้หอยลายมันหวาน
ใช่ หอมแล้วนะ
หอมนะ
มันคือ white sauce
แค่นี้ ก็หอมมากแล้วอ่ะ
คือคนชอบเรียก white sauce แล้วชอบคิดว่ามันคือครีมตลอดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนเราพูดถึง white sauce อะจริงๆแล้วอะไอเนี่ยคือ
อืม
white sauce นี่คือ white sauce ที่ผมชอบมากนะ white sauce แบบที่ใส่
เหมือนกัน
white wine อะ
เหมือน white wine sauce ใช่ไหม
white white sauce
ใช่
เออใช่เหมือนกัน
ใช่ แล้วปกติแล้วพวกยูทำเป็นแบบเป็นแบบแห้งๆหรือเป็นแบบแฉะ
ต้องมีซอสนิดนึง
แอนเดียทำอาหารแอนเดียชอบเครื่องเทศอะไรสุด What's your favorite spice
ต้องเป็นเครื่องเทศที่แบบหวานหรือคาว
อะไรได้หมดเลยได้หมดเลยคือแบบไปติดเกาะต้องเอาเครื่องเทศอันเดียวไปอะ
cinnamon รู้ไหมว่าทำไม
อบเชยเหรอ
เออ อบเชยรู้ว่าทำไม
ทำไมอะ
เพราะว่าอบเชยอ่ะ มัน
คิดแล้วมีความสุข
ไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าคือมันเป็นเครื่องเทศที่จะหลอกสมองเราว่าเรากำลังกินหวาน ถ้าใครจะลดน้ำตาลอ่ะ
อ๋อใช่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 
ใส่
อืม
อบเชยเข้าไปในกาแฟหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยได้กินหวานใช่
แม่งรู้สึกหวานจริง
ด้วยกลิ่น
เหลือเหลือก้านก็ได้เอาก้านไปชงกาแฟที่มันมีบางร้านทำอ่ะหรือ
ใช่ ใช่
มันจะมีความหวาน
ว่าดมก็ได้ดมแล้วดีด้วยนะ
อืม
ดมแค่ก้านมันอ่ะแค่ดมกลิ่น cinnamon ก็ดีแล้วอ่ะ
ถ้าเรานะเอาจริงถ้าเราคิดนะ Pepper
Pepper เหรอ
yes
เพราะว่า
เพราะเราชอบแบบเราชอบ pepper เพราะมันเป็นเราว่ามันให้รสชาติที่เป็นแบบ
เออมันสำคัญมาก
spice แล้วมันให้ความร้อนนั้นกับร่างกายด้วยลอง imagine ถ้าเธอติดเกาะใช่ป่ะเราเธอจะสิ่งที่เธอได้กินมีอะไรบ้างมีปลา มีปูมีหอยเราเธอก็แค่ใส่แค่พวกนี้ไง seasoning เข้าไปที่เป็น pepper มันก็จะทำให้รสชาติมันดีขึ้นอ่ะเราเธอชอบอะไรเธอจะเอาอะไรไป What spice you gonna bring?
เกลือเราเล่น
เอาก็เกลือก็ถูกดิ
ใช่แต่ว่าเกลือมัน
ไม่เขาล้อเล่น
basic อะยังไงเราก็ต้องชอบอยู่แล้วอะเกลือมันสำคัญสุดแล้วฮะแต่ถ้าผมเลือกได้นะ
อ่ะแล้วเธอเอาอะไรไป อ่า
my favorite spice นะ rosemary
ที่จริงพออยู่ถามมาไอก็นึกถึงที่อยู่ในขวดแล้วไง แต่ถ้าเราเลือกแบบสดๆได้อย่างเงี้ยก็ชอบโรสแมรี่เพราะโรสแมรี่
อ่าโอเค rosemary
มากกว่า bay leaf อีกเพราะว่าโรสแม
โอเคโอเค
เออ bay leaf ไม่ใช้ไม่เป็นไร
รี่แบบทำ
บางทีแบบลืมอ่ะอ๋อไม่เป็นไรหรอก
ใช่ ใช่ลืมไม่เป็นไรใช่โรสแมรี่มันกลิ่นมันออกดี
ช่วย
bay leaf คือเหมือนแบบ overrate อ่ะมัน overrate มาก
bay leaf อะ
คือเขาบอกสำคัญมากแต่แบบไก่การนึนนัทเนี่ยไม่ใส่แล้วไม่เป็นไรลืม
ไม่ได้อ่ะไม่ใส่คนทั่วไปไม่รู้แต่พ่อเรารู้เพราะว่าเคยทำมันบดเขาบอกว่าอืมอันนี้อยู่ใส่เนยเปล่าอยู่ใส่ชีสหรือเปล่าอยู่ใส่
อ่าใช่
nutmeg หรือเปล่าอ๋อไม่ได้ใส่ nutmeg อืมมันถึงไม่อร่อย
ต้มเส้นกี่นาทีอะ
แปดเหลืออีกสาม
ตอนต้มเส้นผมพูดไปหลายครั้งนะ
อันนี้ไม่ต้องมาโยนนะ
ไม่ต้องเออไม่ไม่ต้องถามว่ากี่นาทีนะครับ เพราะว่าในซองอ่ะมันจะบอกเราตลอดแล้วแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้บอกไว้เผื่อไว้
อย่าลืมว่านับตั้งแต่ตอนที่เราใส่เราใส่เส้นแต่ใส่เส้นอ่ะต่อเมื่อน้ำมันเดือดแล้วจริงๆไม่ใช่ว่าเออต้มน้ำมันร้อนนิดนึงแล้วใส่ไม่ได้นะไม่ต้องนับในอย่างนั้นนะแปดนาทีสิบนาที
อืม ทำพาสต้าจริงง่ายมากนะ มันจะมีสูตรเยอะมากมั่วซั่วแบบใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เส้นติดกันเส้นมันไม่ติดกันอยู่แล้วใส่น้ำเยอะๆใส่เกลือเยอะๆน้ำเยอะนะ
เราเอาเส้น
คือถ้าคุณคิดว่าเยอะแล้วใส่เยอะกว่าอีกเพราะมัน
คือสามส่วนสี่ของหม้ออ่ะ
เออมันมันจะเยอะมากอ่ะ
ใช่
มันจะเยอะเหมือนเปลืองน้ำอ่ะแต่มันต้องเยอะอย่างนั้น
มันต้อง มันต้องอยู่
มันมีเหตุผลมัน
เส้นทั้งหมดอ่ะจะต้องอยู่ข้างใต้แบบ อันนี้คือเผาสามีนิดนึงพอให้มาร์กต้มเส้นนะเขาจะใส่น้ำน้อยเพราะเขาพยายามจะประหยัดน้ำ
เออมันไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
แล้วมันไม่ได้มันจะแห้งติดคอ
ทำพาสต้าใส่น้ำน้อยไม่ได้เลย มันต้องใส่น้ำเยอะ
เราต้องใช้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ที่สูง
คือเราจะไปคิดเหมือนเราต้มมาม่าไม่ได้ เราต้องใช้น้ำเพราะว่าเราคิดว่าน้ำแค่นี้ต้มได้ไม่ได้นะ เราต้องต้มอย่างน้ำอย่างเยอะเลยคือแบบสิบเท่าของที่เราต้องใช้อ่ะ
ต้องใช้เยอะๆ อืม
ใช่
อืม
เพราะว่ามันสำคัญเพราะมันเอาไอ้ความไอ้ starch ไอ้หนืดๆออกจากไอ้เนี่ยแล้วแล้วมันจะดีกับร่างกายเราด้วย แล้วก็อย่าหักเส้นขอร้องเลยนะ รับไม่ได้อ่ะ หักอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออใช่จริง
ใจสลายอ่ะ ตอนเห็นคนแบบหักเส้นพาสต้าอย่างเงี้ยแล้วปล่อยลงไปอะคิดในใจแบบ Hello darkness my old friend
ไม่ไอเร็วกว่าอีกพอไอเห็นโพสอะไรที่มีแบบเนี้ย แล้วเห็นคนเขาทำเหมือนพวก one pot pasta อย่างเงี้ยนะ
เออเออเออ
ไอ report เว้ยกด report โพสต์มันเหมือนแบบ
เออ
ไม่ได้นะไม่ได้
เออแย่มากอ่ะเออ
ลบหลู่
ลบหลู่
จริง
วัฒนธรรมมากเลยใช่
ลบหลู่เรื่องของวัฒนธรรมของพวกเรา
มากมาก
มันเหมือนมันเหมือนเจมี่ออลิเวอร์ทำแกงเขียวหวานอ่ะ
เออ
เออ
รับไม่ได้อ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วคือเขาจะเรียก green curry ไม่มีใครว่าแต่เขาเสือกเรียก Thai green curry คราวเนี้ยไอคนอื่นมันก็จะคิดว่าบ้านกูทำแกงเขียวหวานแบบนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ ตัดเนยใส่ อันนี้เราเราตัดเนยใส่เส้นที่เพิ่งต้มเพื่อที่มันจะไป
ไม่ติดกัน
เขาเรียกอะไรไป มันไม่ได้ว่าไม่ติดกันนะ คือมันจะเคลือบเส้น แล้วเส้นมันจะดูดซึมไอตัวซอสได้ดี แต่มันก็ช่วยเรื่องไม่ติดกันเหมือนกันนะ คือเราจะเอาไปผัดในซอสไวน์ มันจะได้แบบมีไวน์
โอ้
flavor แล้วเราก็จะได้กิน
โอ้ยไอ้ฟานไม่ค่อยทำพาสต้า
ดาไปไง
จริงๆ กูชอบทำพาสต้านะ เพราะมันง่าย เอาเอาตรงๆเลยนะ
ก็
ฟานชอบกินคาโบนาร่าปลอม
อันที่มีครีมใช่ไหม
ยังไง ที่มีครีมแล้วไม่มีครีม
ที่มีครีม
ไม่ที่แบบเดี๋ยวมีครีมหรือไม่มีครีมก็ได้แต่ที่มันเป็นใส่ไข่ออนเซนอย่างนั้นนะ
อ๋อยายา
อ๋
เพราะว่ามัน chill
ใช่
อ
ไอคาโบนาร่าเนี้ยมัน
มันต้องกินเลยอ่ะ
มันเค็ม
ก็คาโบนาร่านี่ที่ใส่พันเชตต้าใช่ป่ะ
หรือไม่ความว่าที่ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นแฮมอย่างนี้เหรอ
เออ ไม่ไม่ไอฟานไม่กินเพราะแฮมเว้ยฟานกินเพราะซอส
เบคอน อ่า
แต่จริงๆไอ้นานๆทีกินคาโบนาร่าดั้งเดิมมาได้ but I like cacio e pepe มากกว่าไงถ้าเลือกถ้าต้องเลือกคาโบนาร่ากับ cacio e pepe
เฮ้ยหอมแล้วแหละ
มันหอมมาก
เดี๋ยวจะใส่เข้าถ้วยพาสต้าป๊าป๊า
โอ้โหแล้วนี่นะไอ้น้ำของซอสอะจะเข้าไปในเส้นพาสต้าน้ำลายไหลเลยครับ
เดี๋ยวจะบอกให้นะอย่างเนื้อสำคัญมากนะ
อ่า
อันนี้คือหอยลายไทย
โอเค
มันจะมีหอยลายอิตาลีด้วยเดี๋ยวให้
เป็นหน้าตาเป็นแบบไหน
เดี๋ยวให้ขึ้นรูปให้ดูนะ
อ่า
มันจะเป็นมันจะสวยมากเลย
อ่า
แต่คือถ้าไปกินน่ะที่อิตาลีอ่ะหอยลายเนี้ยจะไม่มีจะเป็นหอยลายนั้น ที่เมืองไทยก็มีบางร้าน
อ่า ครับ
ฟานอ่ะไม่ชอบ
เพราะว่า
ไม่ชอบหอยลายอิตาลี
เพราะ
ฟานชอบหอยลายไทย มันอร่อยกว่า
ทำไม
มันมีความหอม
ส่วนตัวผมหอยลายอิตาลีมันจะแบบมันๆหน่อยอ่ะ มันแบบรสชาติไม่ดีเท่าหอยลายไทยอ่ะแนะนำให้ใช้หอยลายไทยนะ
พร้อมแล้วนะคะมาแล้ว โอ้โห
โอ้
ได้กลิ่นไหมเนี่ย
มามาทำให้
ได้กลิ่นแต่หัว เออ ไหนดมใหม่สิว้า
ว้าว
อืม
น่ากินนะ
น่ากินมาก
นี่ไงมาร์กได้กลิ่นมาแล้ว
นี่ไงดูดิ ได้มาร์กได้กลิ่นจากข้างล่างเลยนะคะโคลเคียร่าก็บอกเนี่ย Daddy is here เอ้ย ขอ mix mix มานิดนึงนะ ก่อนจะเสิร์ฟทุกคนนะคะ ว้าว อื ดูสิ ได้กลิ่นซอสไวน์เลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
พอเราทำแบบนี้เสิร์ฟแขกของบ้านก่อนนะคะ
I am hungry.
โอเค you're hungry.
เดี๋ยวขอเสิร์ฟเส้นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เครื่องให้ทุกคน
ครับ
น่ากินมาก
อ่ะฟานเอาของฟานมา
อ่ะกินเลยครับกินเลยครับ
หวังว่าเส้นคงแบบเส้นมันนั่งอยู่นี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ดูดีมาก
ดูดีมากอ่ะ
ดูดีมาก
ไหนลองชิมซิ
ชิมก่อน
เนี่ยพริกแม่ผม เผ็ดมากอ่ะ
พริกพริกแม่เราแต่ว่าสิงวิญญาณสิงอยู่ในมาร์ค มาร์คเป็นคนทำหอมจริง
อืม น้องเคยทำตอนนี้
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ๆ ได้ค่ะ โอ้โห
ชิมเลย
ใส่เลยปะใส่อันนี้ปะ
ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ
โอเคใส่แค่นี้นะ
Let me try first.
ไอไม่แน่ใจอยู่กินเผ็ดแค่ไหน
อร่อยมากอ่ะ
Let me let me see.
ไอ้น้ำลายไหลอะ
มันทำแล้วมันทำมาจากอะไรอะครับ
พริกค่ะ กับ
อื
secret ingredient
ม อร่อยมาก
ความรัก
เฮ้ยมันอร่อยมากๆเลยนะ
อยู่กินเปล่าๆเหรอ
จริงๆเบาๆเลยโอเค
ไม่อยู่กินเปล่าๆอะ
ไม่ได้เผ็ดมากด้วย
ไอสำหรับไออะเผ็ดนะ
มากจริงๆมันเผ็ดมาก แต่แอนเดียกินเผ็ดไม่ได้แล้ว
อืม คืออันเนี้ยกินได้ แต่ว่าแบบเราไม่ได้กินเผ็ดแบบร้อนแรงแบบหนุ่ยอืมชิมดิ
น่าจะอร่อยจริง ทุกคนไม่บอกรสชาติไม่มีใครพูด
ไม่มีใครพูดเลย
ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ยัง
อะไรเลย
ยังไม่ได้กินไงมัวแต่กินพริกอืม
ไม่ทันกินเลยครับยังไม่ทันกินรอสักครู่กำลังปรุงรสอยู่
อืมอร่อย
ชอบที่มันมีกลิ่นไวน์ไวน์เนี่ย
อืม
Yummy!
แล้วพอกิน
กลิ่นไวน์ขาวอะหอมมากเลย
แล้วพอกินหอยตัวเนี้ย
อืม
มันก็จะมีรสหวานออกมาด้วย
อืม
หวานของหอยเองอะที่จริงมันนั่นคือมันคือปฏิกิริยาที่แบบเราใช้ไวน์กับหอยมั้งไงคิดว่านะ
อืม
แต่ว่าไวน์ที่เราใช้อันเนี้ยค่ะ คือเป็นไวน์นิวซีแลนด์มันก็จะมีแบบรสชาติออกหวานอะ
อย่างที่บอก white wine เวลาไปผัดกับในเรื่องของกระเทียมแล้วก็หอยลายเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่เขาชอบพูดว่าอูมามิความกลมกล่อมของกลิ่นรสชาติอะแล้วพอมันผัดกับเส้นสปาเกตตี้แล้วอะ
อืม อืม
สปาเกตตี้เนี่ยมันก็มีการดูดซึมในเรื่องของซอสอะเวลากินอะอร่อยมาก
ใช่
ยิ่งถ้ากินกับตัวเนี้ย
พริกมาดามอืม
ที่เป็นพริกมาดาม เซราโมเน่
Looks a bit good.
A bit good ใช่ไหม โอเค อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
ขนมปังอันนี้อร่อย
อร่อย อร่อยจริง
อันนี้คือขนมปังอบเองที่บ้านนะคะ
เฮ้ยอินเดียทำเองเหรอเนี่ย
ๆทำเองเหรอ
อือฮึ ว่าอันนี้มาร์คทำ
อร่อยมาก
อืมโคลวี่อร่อยไหมคะ ต้องให้ผู้ตรวจการของรายการนะคะ
Cheesy pasta.
ไหน
อร่อยไหมเคอรี่
อร่อยไหมครับ
โคลวี่อร่อยหรือไม่อร่อยคะ
อร่อยค่ะ
โอเค ทุกคน happy กับเมนูนี้ไหมคะ
Happy มาก อืม very good
happy มากโคลวี่ happy ไหมกับเมนูนี้
ตัวเอง
โคลวี่น่าจะ happy มาก ปกติโคลวี่จะไม่ happy ขนาดนี้ถ้ามันไม่ใช่ของหวานนะคะ แต่ว่าเมนูนี้เนี่ยผ่านผ่านผ่านนะ
อืม
เดี๋ยวยังไงทุกคนลองทำกันดูที่บ้านนะคะ วันนี้เราจะปล่อยให้หนุ่มๆเขากิน แล้วก็สงสารทีมงานอยากจะให้มากินด้วยเพราะเราก็นั่งกินกินกิน
สมกับ สมกับการรอคอย แอนดรูมี vongole ให้
อร่อยแน่
อ่ะแอนเดรียมี vongole ให้อาฟงก็มีอะไรให
ใช่เรามีจากบ้านกับเราเหมือนกันจากไต้หวันนะฮะ
้ อื
เป็น Snowflake Cookie นะครับ
ม
ยังไง ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้ทำอาหารที่อร่อยมากให้กินนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ
นะครับ
แล้วก็ขอบคุณกับที่มากับของขวัญด้วย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะกินอันนี้
คุกกี้จากโกโก้นานานะครับ
เคยเคยนี่ก่อน
เฮ้ยมานี่ค่ะ come here come here look present ของหนูนะ หนูเดินมาสิ come around
อ่านี่กินแบบ
อืม
On toy.
I want toy เดี๋ยวดูสิว่าข้างในมี toy ไหมโอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ thank you enjoy
โอเคดังนั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะกับ Homemade Story นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย